ใต้ข่าวแรกนะครับมาเลยที่จังหวัดพังงานะครับมีการเปลี่ยนแผนในการค้นหานะครับเตรียมใช้เครื่องสแกนสำรวจใต้น้ำเนี่ย5จุดที่เรือสวรรค์ทัวร์ล่มนะครับ โดยทางด้านนายสุพจน์รถเรื่องณน้องค่ายผู้ว่าราชการจังหวัดพังงานะครับเป็นประธานในการประชุมในที่เกี่ยวข้องเพื่อติดตามความคืบหน้ากรณีเหตุเรือสวรรค์ทัวร์ล่มบริเวณเกาะต่อรินลาห้างเจ้าอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะสุรินทร์ทางทิศใต้เสไมทะเลในพื้นที่ตำบลเกาะปลาทองอำเภอคุระบุรีเหตุเกิดตั้งแต่ 23 ธันวาคมปีที่แล้วนะครับยังมีผู้สูญหายอยู่2คนนะครับคือผู้หญิงวัย 56 ปีซึ่งเป็นนักท่องเที่ยวชาวอังกฤษและก็ลูกเรือไทยนะครับนะ
ค่ะ
โดยมีนายกลวัฒน์ทรัพย์ส่งสุขรองผู้ว่าราชการจังหวัดพังงาเสนาธิการทัพเรือพังงาทัพเรือภาค3เสนาธิการกองเรือปฏิบัติการกองเรือภาคที่3รองพ่อส่วนชนจังหวัดพังงาหัวหน้าศูนย์ควบคุมความมั่นคงทางเรือพังงานะครับส่วนในการที่เกี่ยวข้องผู้แทนนักดำน้ำผู้เชี่ยวชาญอาสาจากจังหวัดภูเก็ตนี่แหละครับ
อืม ค่ะ
รวมประชุมนะครับที่ห้องประชุมดีบุ๊กศาลากลางจังหวัดพังงานั่นเองครับ
ค่ะแล้วก็ตลอดระยะเวลาการเกิดเหตุนั้นค่ะหน่วยงานต่างๆก็ได้มีการระดมกำลังเข้าไปค้นหาผู้สูญหายเนี่ยค่ะตามเกาะต่างๆรวมกับการค้นหาทางอากาศค่ะทำการแจ้งเข้าไปยังเครือข่ายเรือประมงพื้นบ้านแล้วก็เรือท่องเที่ยวให้รู้ถึงข้อมูลถึงบุคคลที่สูญหายเพื่อที่ว่าจะช่วยกันช่วยหานี่แหละค่ะโดยทางผู้ว่าราชการจังหวัดพังงาก็ได้สั่งการให้เปิดศูนย์บัญชาการส่วนหน้าที่อำเภอคุระบุรีที่ท่าเทียบเรืออุทยานแห่งชาติหมู่เกาะสุรินทร์โดยให้ทุกหน่วยงานเนี่ยค่ะรวมกันจัดส่งเจ้าหน้าที่เข้าประจำศูนย์และก็ได้ขึ้นเฮลิคอปเตอร์เนี่ยค่ะสำรวจด้วยตัวเองแต่ก็ว่ายังไม่พบผู้สูญหายแต่อย่างใดค่ะตอนนี้
การประชุมเนี่ยพิจารณาการค้นหาใต้น้ำโดยจะนำเครื่องตรวจวัตถุใต้น้ำนะครับนะหรือว่าไซสแกนโซน่านะครับซึ่งเป็นเครื่องมือที่ค้นหาและสำรวจวัตถุใต้น้ำทำการกวาดสแกนใน
อืม ค่ะ อืม
กรอบระยะ3 คูณ 3 ไมล์ทะเลในตำบลที่คาดว่าเรือจมอยู่
อืม
รวมทั้งหารือเรื่องงบประมาณนะครับซึ่งปัจจัยที่มีผลกระทบต่อ การส่งนักดำน้ำเนี่ยลงไปสำรวจและก็นี่เรื่องก็สภาวะแรงดันของน้ำที่อาจจะส่งผลให้เกิดการบาดเจ็บและก็ต้องใช้ถังออกซิเจนแบบพิเศษด้วยประกอบกับปัจจัยทางด้านสภาพอากาศการเปลี่ยนแปลงนะครับซึ่งถือว่าเป็นความเสี่ยงสูง
อืม อืม
จึงจำเป็นต้องใช้นักดำน้ำลึกนะครับที่มีความเชี่ยวชาญและประสบการณ์เป็นอย่างมากในการเข้าสำรวจในซากเรือนั่นเองนะครับ
อืม